พี่น้องมาฮอดบ้านกินข้าวแล้วไปกินข้าวกับป่นปลา ป่นปลามี วันนี้นำเสนอ หอมแดง หอมแดง ถุงหนึ่งน้อยหนึ่งร้อยโอ้ยบ่แม่นถุงน้อยหนึ่งยี่สิบกว่าโคนร้อยกว่าบาทบ้านเฮาแล้วก็ ผักอีเลิศ ผักอีเลิศแล้วก็ใบบัวบก แล้วก็บักแรดิดนิดหนึ่งแล้วก็นี่บักสตอบักสตอยายนี่อยู่ในนี้นะคะบักสตอนางเอกอยู่ตรงนี้ นี่ก็บักเขียบักเขียลวกเพราะเป๋ๆไม่ต้องลวกแห้งแล้วก็ สตอนางเอกขาดไม่ได้คือสตอแล้วก็ผัก ผักหอมป้อมผักหอมป้อม ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวโงยหนึ่ง มากินกันไปที่นี่พี่น้อง เฮ้ย ขาดอีหยังพวกเจ้ารู้บ่ ขาดหน่อไม้ ขาดหน่อไม้บ่มีหน่อไม้หน่อไม้ ต้มบ้านเฮาแซ่บๆ สตอ ผักอีเลิศ พื้นหน่อยคำเขาใหญ่ๆ หวานขับปากเลย บักสตอ ขาดหน่อไม้เนาะ สั่งหน่อไม้มาจากเมืองไทยมากิน อืม หอมแดง กระตอ แซ่บ ป่นปลาก็ใส่ กระชายใบมะกรูดหลายๆอื้อ ป่นปลา โอ๊ยโทษทีพี่น้อง ตัว มันบ่มีหนอนเด้พี่น้อง มันผ่าน อุลตราซาวด์แล้ว เขาผ่านหน่วยตาเขาแล้วเขาจั่งกินเนาะ ผักอีเลิศข้อยก็ล้างดีอยู่เด้ ใบแก่มันกินบ่ได้ดอกผักอีเลิศ เอาไว้แต่แกงเอาใบอ่อนๆมากิน มันแข็ง อืม กินได้แบบนี้ อ๋อกินข้าวอยู่กับห้องท้องก็ได้โอ้ย คือต่อ กินข้าวอยู่กับท้องห้อง มันก็บ่ให้เกียรติข้อยจักหน่อยเนาะท้องก็ได้ มึงสิกูกินแล้วก็มึงจั่งฮ้องกับบ่เนาะท้องเอ้ย ใบบัวบก ข้าวเหนียวก็ติดมือดีดี อืม พี่น้อง มะเขือก็แซ่บ หวานจ่วยๆอยู่ อาหารอีสานกินเมื่อไหร่ก็แซ่บ แพงนำ สตอ บ่สิอิ่มก็อิ่ม ไปโลดเด้อข้อย กินลองเบิ่งเด้อป่นปลา ลิ้นฟ้าเนาะนี่สิแซ่บนะจ๊ะบ่ลิ้นฟ้า หอมแดง ป่นปลาปุ๊บเข้าปากบักสะตอหอมแดงผักอีเลิศเข้าปากเนี่ย ผู้ใดบ่เคยกินขิงก็ลองกินขิงเบิ่งไปกับอันนี้ก็กินขิงได้ก็สิแซ่บขิงทำให้เราเลอทำให้เราร่างกายเราดี ขิง โอเคเนาะค่ะบ๊ายบาย